อ่ะเด็กๆ เรามาเริ่มต้นที่การหารพหุนามค่ะ การหารพหุนามนะคะ แบบแรกเลยที่ต้องเจอก็คือการหารเอกนามด้วยเอกนามค่ะ หลักการเหมือนที่ผ่านมาเลยเหมือนกับการคูณเลยค่ะ แต่การหารเนี่ยจะนำค่าคงตัวหารด้วยค่าคงตัว และตัวแปรหารตัวแปรนะ มา ดูตัวอย่างกันเลยค่ะ ตัวอย่างแรกคือการหารเอกนามด้วยเอกนามทำไงดีอะ 10x กำลัง 4 หารด้วยอะไรคะ 2x กำลัง 2 นำค่าคงตัวหารด้วยค่าคงตัว 10 หารด้วย 2 ค่ะ ตัดได้ไหมเนี่ย ได้ถูกไหม 2 1 2 2 5 10 ได้ 5 ถูกไหมคะ ต่อไปดูตัวแปรค่ะ x อ่ะ ดู x นะคะ x ฐานเหมือนกัน เป็น x เหมือนกัน แล้วมันหารกันอยู่ใช่ไหมคะ ให้นำเลขชี้กำลังมาลบกัน กลายเป็น x ยกกำลัง 4 ลบ 2 ต่อเลย 5x กำลังอะไรคะ 4 ลบ 2 ได้ 2 ตอบเป็นที่เรียบร้อย นะ ไปค่ะ ดูข้อที่ 2 ลบ 27 a กำลัง 7 b กำลัง 9 หารด้วย 9 a กำลัง 2 b กำลัง 4 มาเริ่ม ให้นำค่าคงตัวหารด้วยค่าคงตัวใช่ไหมคะ ในที่นี้ลบ 27 หารด้วย 9 ได้กี่ครั้งคะ ตัดได้ไหม 9 1 9 9 3 27 อย่าลืมว่าต้องมีลบด้วยถูกไหมคะ เป็นลบ 3 อ่ะ ต่อไปดู a บ้าง a ฐานเหมือนกันหารกันนำเลขชี้กำลังมาลบกัน 7 ลบ 2 ถูกไหม ต่อไป b อ่ะ เป็น b เหมือนกันหารกัน ให้นำเลขชี้กำลังมาลบกัน 9 ลบ 4 คิดเลขเลยทีนี้ เป็น a ยกกำลัง 5 b ยกกำลัง 5 เรียบร้อย พอจับหลักได้ไหม พอจับหลักได้นะ อ่ะ ต่อเลย 3x หารด้วย x กำลัง 2 ค่าคงตัวในที่นี้คืออะไรคะ คือ 3 มีแค่ 3 ถูกไหมอ่ะ x ฐานเหมือนกันหารกันนำเลขชี้กำลังมาลบกันก็เป็น 1 ลบด้วย 2 ถูกไหมคะ เป็น 3x กำลังลบ 1 ถูกไหม1ลบ2ได้ลบ 1 นะ ถ้าครูไม่ต้องการให้เลขชี้กำลังมันติดลบ ครูก็ต้องปัดมันลงมาที่ส่วนใช่ไหม กลายเป็น 3 ส่วน x แค่นี้เลขชี้กำลังก็เป็นบวกแล้ว เรียบร้อยอีกหนึ่งข้อครูทบทวนความรู้เก่าก่อนนะ 12 หารด้วย 3 เท่ากับเท่าไหร่คะ ได้ 4 ครั้งถูกไหมคะ 12 นี่คือตัวตั้ง ตัวหารคือ 3 ถูกไหม แล้ว 4 คืออะไร 4 คือผลลัพธ์ ถ้าครูถามว่า 3 เนี่ยมันหารอยู่ใช่ไหม ครูย้ายมาฝั่งขวา ก็จะเป็นคูณ จะได้อะไรคะ จะได้ 12 เท่ากับ 3 คูณ 4 ถูกไหม ซึ่ง 12 นี่เมื่อกี้เราบอกแล้วว่ามันคือตัวตั้ง 3 คือตัวหาร และ 4 นี่คือผลลัพธ์ ถูกไหม มันก็จะได้ตัวตั้งเท่ากับตัวหารคูณด้วยผลลัพธ์ เป็นที่มาของกรอบสีเหลืองนะ ในกรณีที่หารลงตัว เผื่อใครยังมองภาพไม่ชัด ครูยกตัวอย่างเพิ่ม ครูยกตัวอย่างเพิ่มเติมนะคะ อย่างเช่น 45 หารด้วย 9 ได้กี่ครั้ง 9 5 45 ถูกไหม ลบกันเหลือ 0 เศษเป็น 0 นี่หารลงตัวไหม หารลงตัวนะ หารลงตัว ทีนี้ครูถาม ตัวตั้งคืออะไร ตัวตั้งคือ 45 ตัวหารคือ 9 และสุดท้ายค่ะ ผลลัพธ์คือ 5 เห็นปะ 45 จะเท่ากับ 9 คูณ 5 หรือตัวตั้งเท่ากับตัวหารคูณด้วยผลหารนะ แค่นี้ มาดูตัวอย่างต่อไปเลย เป็นพหุนามหารด้วยเอกนาม เดิมเนี่ยที่ผ่านมาเราเจอแบบไหนมาคะ แบบ 1 พจน์หาร 1 พจน์ ถูกไหม 1 พจน์หาร 1 พจน์ ต่อไปนี้ นี่กี่พจน์เนี่ย 2 พจน์ถูกหารด้วย 1 พจน์ ก็คือพหุนามเนี่ยถูกหารด้วยเอกนามทำยังไง ให้แยกเศษส่วนค่ะ ก็คือ แยกตัวส่วนก่อนนะ 25x กำลัง 5 หารด้วย 5x ลบด้วย 15x กำลัง 2 หารด้วย 5x แยกตัวส่วนก่อน หลังจากแยกแล้วก็หาผลลัพธ์ของแต่ละพจน์ออกมานะคะ หาผลลัพธ์ของแต่ละพจน์ออกมานำค่าคงตัวหารค่าคงตัวค่ะ 25 หารด้วย 5 ตัดได้ไหม 5 1 5 5 5 25 ถูกไหม ถูกนะ อ่ะ ได้ 5 x กำลังอะไรคะ x ตัวเศษก็ x ตัวส่วนก็ x ฐานเดียวกันหารกันให้นำเลขชี้กำลังมาลบกันกลายเป็น x ยกกำลัง 5 ลบ 1 ถูกไหม ลบกับต่อไปเลยค่ะ easy และ 15 หารด้วย 5 ตัดเลย 5 1 5 5 35 ได้ 3 x ยกกำลัง 2 ลบ 1 ถูกไหม อ่ะ ได้ 5x กำลัง 4 ลบ 3x คำตอบ จบ ข้อที่ 2 เลยค่ะ มี 3 พจน์ ก็ต้องแยกตัวส่วนก่อน มาแยกพร้อมกับครูเลย 24 a กำลัง 3 b กำลัง 2 หารด้วย 6 a กำลัง 2 b บวกกับ 30 a กำลัง 2 b กำลัง 5 หารด้วย 6 a กำลัง 2 b ลบด้วย 18 a กำลัง 4 b กำลัง 4 หารด้วยอะไรคะ 6 a กำลัง 2 b อ่ะ แยกตัวส่วนแล้วเรียบร้อย ต่อไปดูค่ะ ค่าคงตัวตัดได้ตัด อ่ะ คิดแต่ละพจน์ก่อน เอาพจน์แรกก่อนเลยนะ พจน์แรกก่อนเลยมองไว้เลย 24 หารด้วย 6 ลงตัวไหม 6 1 6 6 4 24 อ่ะ ได้ 4 4 ดู a สิ ดู a a เหมือนกันฐานเดียวกันหารกันนำเลขชี้กำลังมาลบกันเป็น a กำลัง 3 ลบ 2 b กำลัง 2 ลบ 1 1 นะคะ ตรงนี้คือ b ยกกำลัง 1 จบ 1 พจน์ ต่อไปพจน์ที่ 2 ค่ะ ค่าคงตัวในที่นี้คือ 30 และ 6 ตัดได้ไหม ได้ 6 1 6 6 5 30 อ่ะ ได้ 5 ครั้ง a ยกกำลังอะไรคะ ทั้งคู่เป็น a ยกกำลัง 2 ตัดได้ไหมเนี่ย ตัดได้ไหมคะ ได้นะ ตัดไปเลย อ่ะ ตัด เหลืออะไร b ยกกำลัง 5 ลบ 1 ตัวนี้คือกำลัง 1 นะคะ อ่ะ พจน์ที่ 3 สุดท้ายค่ะ ค่าคงตัวคือ 18 และ 6 ตัดได้ถูกไหมตัดได้ ตัดเลย 6 1 6 6 3 18 ได้ 3 ครั้ง a ยกกำลังเลยคะ4ลบ2และ b ยกกำลัง4ลบ1มาคิดเลข 4a b ถูกไหมคะ a กำลัง 1 b กำลัง 1 ก็คือ ab บวกกับ 5 b กำลัง 4 ลบ 3 a กำลัง 2 b กำลัง 3 เป็นตอบได้ นะทำได้อยู่แล้ว ต่อเลย มาข้อที่ 3 ค่ะ ก็ต้องแยกตัวส่วนเหมือนเดิมถูกไหมแยกเลยมา เป็น 7x กำลัง 2 y กำลัง 3 หารด้วย 4x กำลัง 2 y กำลัง 2 ต่อเลย ลบถูกไหมคะ ลบ 12x กำลัง 4 y กำลัง 2 หารด้วย 4x กำลัง 2 y กำลัง 2 แบบเนี้ยแยกตัวส่วนค่ะ ลบ 20x กำลัง 3 y กำลัง 5 หารด้วย 4x กำลัง 2 y กำลัง 2อ่ะทีนี้หน้าที่ของแกก็คือ หาคำตอบของแต่ละพจน์ ซึ่งก็เหมือนข้อที่ผ่านๆมาทำได้อยู่แล้ว ต่อไปค่ะ ดูเลยพจน์แรก 7 หารด้วย 4 ได้ไหม ไม่ได้ ไม่ลงตัว ก็ติดไว้แบบนั้นเลยค่ะ 7 หารด้วย 4 อ่ะ เหลือบไปเห็น x กำลังสองทำไมคะ ตัดได้ ถูกไหม ตัดได้หมดไปเลย แล้วไงต่อ y เป็น y กำลัง3ลบ2นะ ต่อ 12 หารด้วย 4 ตัดเลย 4 1 4 4 3 12 ได้ 3 ครั้ง x กำลัง4ลบ2 y ล่ะ มันเท่ากันเลยครู ก็ตัดได้ค่ะ ตัดไปเลย ต่อไป 20 หารด้วย 4 มาตัดกันเลย 4 1 4 4 5 20 ได้ 5 ครั้ง 5 ครั้งนะ x กำลัง3ลบ2 y กำลัง5ลบ2หน้าที่ของแกต่อไปคือการคิดเลข อ่ะ คิดเลขเสีย 7 หารด้วย 4 y ยกกำลัง3ลบ2เหลือ 1 ลบกับ 3 x กำลัง2ลบ 5 x y กำลัง 3 เป็นอันตอบได้นะ ง่ายเนาะ ยิ่งเรียนยิ่งง่ายเนาะใช่ไหม ต่อไปเป็นลองทำดู ครูตั้งใจให้แกทำด้วยตัวเองนะ ลองทำด้วยตัวเองค่ะ เสร็จแล้วในใบงานทุกคนนะมีใบงานอยู่ที่มืออยู่แล้ว เสร็จแล้วก็ลองมาดูวิดีโอเฉลยไปพร้อมกับครูนะ แต่ต้องลองทำด้วยตัวเองก่อนจะได้รู้ว่าทำได้หรือไม่ได้ เข้าใจผิดตรงไหน จะได้เข้าใจให้ถูกนะ ข้อที่ 1 ค่ะ 18 x กำลัง 5 หารด้วย 9 นะ เขียนให้อยู่ในรูปของเศษส่วนก่อนค่ะ เราจะได้มองง่ายๆ อ่ะ ตัดได้ 9 1 9 9 2 18 ได้เท่าไหร่เนี่ย 2 x กำลัง 5 ผ่านข้อที่ 1 ข้อที่ 2 ค่ะ 2y กำลัง 3 หารด้วยลบ y ถูกไหม ค่าคงตัวในที่นี้มีแค่ 2 อย่างเดียว ต่อไป y ค่ะ y กำลัง 3 ลบ 1 อย่าลืมอะไร ข้างบนตัวเศษเป็นบวก ตัวส่วนเป็นลบ เวลาหารแล้วคำตอบจะต้องเป็น ลบนะ บวกหารลบได้ลบ อ่ะ คิดเลขเลย ได้ลบ 2y กำลัง 2 แสนง่ายดาย ข้อที่ 3 ค่ะ ลบ 13 p กำลัง 5 q กำลัง 3 หารด้วยอะไร ลบ 13 p กำลัง 2 q มา ลบ 13 กับลบ 13 มันทำไมได้คะ ตัดได้หมดไปเลย ถูกไหมหน้าตาเหมือนกันมันหมดไปเลย ได้อะไร ได้ p กำลัง 5 ลบ 2 q กำลัง 3 ลบ 1 ถูกไหมคะ ตรงนี้คือ q กำลัง 1 นะ มา ได้ p กำลัง 3 q กำลัง 2 ตอบ ต่อเลยข้อที่ 4 เห็นปะ ง่ายเนาะ 15 a กำลัง 3 b กำลัง 2 c หารด้วยลบ 3 b c นะ ถ้ามันอยู่แนวนอนอาจจะมองยาก เปลี่ยนให้อยู่ในรูปของเศษส่วนค่ะ มา มองเห็นและเริ่มมองเห็นและ 15 กับลบ 3 ตัดได้ไหม ได้ 3 1 3 3 5 15 ต้องได้ลบ 5 ถูกไหมคะ เพราะบวกหารด้วยลบคำตอบต้องเป็นลบ อ่ะ a กำลัง 3 ติดไว้เหมือนเดิม b กำลัง 2 ลบ 1 แล้ว c อ่ะ ตัดได้หายไปเลยถูกไหมคะ อ่ะ ตัดได้ อ่ะ คิดขั้นสุดท้ายค่ะ ได้ลบ 5 a กำลัง 3 b ตอบ เห็นไหม ได้แล้วครูว่าพวกแกเริ่มได้แล้วล่ะ ข้อที่ 5 ค่ะ 21a กำลัง 3 ลบ 9a กำลัง 5 ทั้งหมดเลยถูกไหมคะ หารด้วย 3a กำลัง 3 ถ้าเจอแบบนี้ครูต้องทำอะไรต่อ ครูต้องแยกตัวส่วนถูกไหมคะ เอาแยกเลยได้ 21a กำลัง 3 หารด้วย 3a กำลัง 3 ลบกับ 9a กำลัง 5 หารด้วย 3a กำลัง 3 ถูกไหมอ่ะ ตัดได้ไหมเนี่ย 21 กับ 3 อะ ลงตัวไหม ลงตัว 3 1 3 3 7 21 ได้ 7 ถูกไหมคะ เพราะอะไร เพราะ a กำลัง 3 กับ a กำลัง 3 ก็ตัดหายไปเลย ลบ 9 กับ 3 อ่ะ ตัดซิได้กี่ครั้ง 3 1 3 3 3 9 ได้ 3a กำลัง 5 ลบ 3 ขั้นสุดท้าย ได้ 7 ลบ 3a กำลัง 2 เรียบร้อย ได้คำตอบค่ะ ต่อข้อที่ 6 กันเลยระดับพวกเราแล้วนะ ต่อเลยมา ถ้าเจอแบบข้อที่ 6 อันดับแรกต้องทำอะไรก่อนคะ แยกตัวส่วนถูกไหม ได้ 3x กำลัง 5 หารด้วย x กำลัง 2 บวกกับ 2x กำลัง 6 หารด้วย x กำลัง 2 และสุดท้ายค่ะ ลบ x กำลัง 2 หารด้วย x กำลัง 2 มา ได้อะไร 3x กำลัง 5 ลบ 2 บวกกับ 2x กำลัง 6 ลบ 2 และพจน์สุดท้ายล่ะ หน้าตาเหมือนกันตัดได้ถูกไหมคะ ตัดแล้วกลายเป็น 1 นะ ไม่ใช่ 0 นะคะ ไม่ได้หายไปกลายเป็น 1 ทำไมถึงกลายเป็น 1 อย่างเช่น 5 หารด้วย 5 ได้อะไร 1 7 หารด้วย 7 ได้อะไร 1 ความหมายเดียวกัน เพราะฉะนั้น x กำลัง 2 หารด้วย x กำลัง 2 ก็ได้ 1 อย่าลืมนะ ลบ 1 นะคะ ไม่ได้หายไปนะ ถ้าแกลืมปุ๊บเจ๊งเลย มาได้ 3x กำลัง 3 บวก 2x กำลัง 4 ลบ 1 เป็นที่เรียบร้อย อีกหนึ่งข้อ มา ต่อเลยไม่รอช้า ทำได้อยู่แล้วค่ะ ตั้งอกตั้งใจไม่มีใครทำไม่ได้ ข้อที่ 7 เจอแบบข้อที่ 7 ปั๊บ การหารพหุนามแบบนี้ทำยังไง แยกตัวส่วน 20a กำลัง 5 หารด้วยอะไรคะ 4a กำลัง 2 ลบ 16a กำลัง 4 หารด้วย 4a กำลัง 2 ลบ 8a กำลัง 2 หารด้วย 4a กำลัง ตัดเลขเลยค่ะ 4 1 4 4 5 20 ได้ 5 ครั้ง a กำลัง 5 ลบ 2 ลบกับตัดเลย 4 1 4 4 4 16 ได้ 4 ครั้ง a กำลัง 4 ลบ 2 สุดท้ายค่ะ ตัดเลย 4 1 4 4 2 8 ได้ 2 ถูกไหม เพราะอะไร เพราะ a กำลัง 2 กับ a กำลัง 2 ตัวนี้ตัดแล้วหมดไปถูกไหมคะ เท่ากับ 5a กำลัง 3 ลบกับ 4a กำลัง 2 ลบ 2 เรียบร้อย เห็นปะ แป๊บเดียวเท่านั้นแหละ ต่อเลยข้อที่ 8 ค่ะ แยกตัวส่วน อ่ะ แยกเลย 4xy บวกกับ 24xy กำลัง 2 หารด้วย 4xy มา 16 กับ 4 ตัดได้ถูกไหม ตัดเลย มา 4 1 4 4 4 16 ได้ 4 แล้ว x ล่ะ x ยกกำลัง 2 ลบ 1 ถูกไหมคะ นะ และตัด y ตัด y ตัดได้นะคะ บวกกับ 24 หารด้วย 4 4 1 4 4 6 24 ได้ 6 x ตัด x y ล่ะ ได้ y ยกกำลัง 2 ลบ 1 ถูกไหม 2 ลบ 1 คิดเลขเลยค่ะ 4x บวก 6y เรียบร้อยอีก 1 ข้อ มาข้อ 9 เห็นปะ มีแต่แนวเดิม มีแต่แนวเดิมๆ เพื่อให้เราได้ฝึกให้คุ้นชินค่ะ ให้แบบว่าพอเห็นโจทย์ปั๊บรู้เลยว่าต้องทำอะไร แบบข้อ 9 เนี่ยทำมาบ่อยแล้ว เห็นปุ๊บรู้เลยว่าฉันต้องแยกตัวส่วนนะ ฉันต้องแยกตัวส่วน อ่ะ ได้ 15y กำลัง 4 หารด้วย 5y กำลัง 4 บวกกับ 5y กำลัง 7 หารด้วย 5y กำลัง 4 ลบ 25y กำลัง 5 หารด้วยอะไรคะ 5y กำลัง 4 อ่ะ มาตัด 5 1 5 5 3 15 y กำลัง 4 ตัดหมดไปใช่ไหมคะ แสดงว่าพจน์แรกเหลืออะไรเนี่ย เหลือ 3 บวกกับ 5 ตัด 5 y กำลัง 7 ลบ 4 สุดท้าย 5 1 5 5 5 25 ได้ 5 ครั้ง y กำลัง 5 ลบ 4 บวกเลย y กำลัง 3 ลบ 5y กำลัง 1 ถูกไหม ก็คือ y นั่นแหละ เรียบร้อย หรือจะตอบให้สวยกว่านี้ก็คือการเรียงดีกรี ถ้าเรียงดีกรีเอาอะไรขึ้นก่อนคะ y กำลัง 3 ลบด้วย 5y และบวกด้วย 3 ถูกไหมอ่ะ ก่อนตอบก็เช็คก่อนว่าเราเรียงดีกรีหรือยัง มาต่อเลยค่ะ ข้อที่ 10 ไม่เกินใจเห็นไหม ใกล้ถึงความฝันและข้อที่ 10 แล้วนะ หารเลย หารพหุนาม ถ้าเจอแบบข้อ 10 นี่ต้องทำยังไง ครูต้องเริ่มจากตรงไหนคะ แยกตัวส่วนมาแยกเลย 21 a กำลัง 2 b กำลัง 5 หารด้วยลบ 7 นะ มีลบด้วยอ่ะ ข้อนี้เริ่ม advance และมีลบ ลบ 7a b กำลัง 2 ลบ 14a กำลัง 3 b กำลัง 6 หารด้วยลบ 7a b กำลัง 2 ลบ 7a กำลัง 3 b กำลัง 2 หารด้วยลบ 7a b กำลัง 2 21 หารด้วยลบ 7 7 1 7 7 3 21 อย่าลืมลบนะ ได้เลยคะลบ 3 a กำลัง 2 ลบ 1 b กำลัง 5 ลบ 2ต่อไปพจน์ที่ 2 เลยค่ะ 14 กับ 7 ตัดเลย ตัดเลยค่ะ 7 1 7 7 2 14 ได้ 2 นะ ให้ดูด้วยค่ะ ลบหารด้วยลบเป็นอะไรคะ บวก ถูกไหม a กำลัง 3 ลบ 1 b กำลัง 6 ลบ 2สังเกตเห็นอีกแล้ว ลบหารด้วยลบเป็นอะไรคะ บวก บวกนะ เป็นบวกนะคะ เต็ด 7 ค่ะ เต็ดอะไรล่ะ 7 นะคะ 7 7 ตัด 7 เหลืออะไร a กำลัง 3 ลบ 1 b กำลัง 2 ตัด b กำลัง 2มาคิดเลขขั้นสุดท้ายกันเลย ได้ลบ 3 a b กำลัง 3 บวกกับ 2 a กำลัง 2 b กำลัง 4 บวกกับ a กำลัง 2เรียงดีกรีเพื่อความสวยงามค่ะ 2 a กำลัง 2 b กำลัง 4 ลบ 3 a b กำลัง 3 บวกสุดท้าย a กำลัง 2 เรียบร้อย เห็นไหม พอมองภาพออกไหม พอจะมองการหารพหุนามออกไหม ได้นะ คิดเลขระมัดระวังค่ะ ทำได้อยู่แล้ว